มาเด้อกินสตรอเบอรี่มาเด้อพี่น้องเอ้ย หน่วยงามเลย เปรี้ยวๆหวานๆด้วยกันนะครับ ใส่ทั้งขวดนะดัน <laughs> ถ่ายอยู่ ใครก็เห็นเสาไฟฟ้าอยู่ <laughs> แสบอยู่ ฝันว่า มาพี่น้อง สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ลูกสาวซื้อมาฝากพี่น้อง ซื้อมาฝากหรือซื้อมากินเอง <laughs> เรียบร้อยนะครับ หนูเต้นขึ้นมาสตรอเบอรี่หนูไปใส่ไว้ครับ <laughs> เมียนหมดแล้วเนาะ <laughs> แสบอยู่ ใครก็เห็นเสาไฟฟ้าอยู่นะ <laughs> มา เนี่ยหน่วยนี้ทรงแปลกๆนะ หน่วยเฮิมครับเนี่ยหน่วยเฮิม ภาษาไทยเรียกหามภาษาบ้านเราเรียกเฮิม หน่วยเฮิมครับ นี่สุกงอม มีน้ำจิ้มให้บอม ลูกนี้หวาน <coughs> ลูกนี้น่าจะเปรี้ยวอมหวาน ส้มอมหวาน <laughs> ลูกนี้น่าจะเปรี้ยวบริสุทธิ์ คนอื่นเขากินลาบก้อยลงคลิปครับ อันนี้กิน <laughs> ผลไม้ลงคลิปมา ซอยจุสตอเบอรี่ <laughs> ซอยจุสตอเบอรี่พี่น้องนะแซ่บ โอ้ ลูกนี้ฉ่ำๆ นะครับนะ จิ้มเกลือ ฉ่ำๆ เลยครับ ลูกนี้เปรี้ยวหวาน ลูกกำลังเหิม <laughs> ใครที่เข็ดแข้วห้ามกิน <laughs> มันกำลังเหิมเปรี้ยวหวาน สวัสดีครับ บ๊ายบาย